กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ การที่เรามีจุดหมายที่ชัดเจน จะทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามากขึ้นค่ะ เพราะเราจะรู้ค่ะว่าเราจะพยายามและตั้งใจทำงานไปเพื่ออะไร เราจะสามารถวางแผนอนาคตของเราบนเส้นทางชีวิตของเราเองได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไปติดตามชมเคล็ดลับการประสบผลสำเร็จจากคุณสมบุญ แดงรอดกันต่อค่ะ
มันเป็นโอกาสจริงๆนะท่าน ผมเองเนี่ยไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนที่มีความสามารถอะไรมาก่อนแต่ผมเป็นคนที่ให้โอกาสตนเอง นะครับและยอมที่จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นะครับบางครั้งเนี่ยหัวใจเราแทบจะสลายในบางเรื่องครับแต่เราก็พลิกและผลักมาเป็นวิกฤตได้เสมอ เพราะ ไม่มีใครมาหยุดผมได้เพราะความฝันของผมเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากครับ แม้บางครั้งเราเดินไปหาผู้หวังเนี่ยเขาเชิญเนี่ยแต่เขาเชิญเราออกจากบ้านเนี่ย แต่เราไม่ได้เคยคิดว่าเคยคิดเลยนะครับว่าคนคนนั้นจะมาเป็นคนที่ทำให้เราล้มเหลวได้ ไม่เลยครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำให้ผมล้มเหลวไม่มีสิทธิ์ เราจึงมีวันนี้ไง แต่ละคนไม่ไง โอ้โหไม่น่าเลย ว่าแล้วไงอยู่บ้านดีๆไม่น่าเลยเห็นไหมเขาไล่ออกจากบ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นการทำเครือข่ายนี้นะครับทุกอย่างเป็นประสบการณ์ครับอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาครับ นะอย่าคิดว่าเป็นปัญหานี่บรรยากาศของการรับตำแหน่งไดมอนด์แกรนด์นะครับอลังการงานสร้างจริงๆครับในวันนั้นถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสได้ไปเห็นก็จะรู้สึกประทับใจในบรรยากาศนั้นเป็นอย่างยิ่ง นะครับทีมงานผู้นำของเรานะครับก็ไปถ่ายรูปบนเวทีกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับและไดมอนด์แกรนด์ก็จะได้รับรถเบนซ์ประจำตำแหน่งครับ นะราคาสี่ล้านกว่าบาทครับสี่ล้านกว่าบาท ท่านดูนะครับ ถ้าผมไม่เปลี่ยนความคิดเนี่ยจะมีโอกาสได้ขับเบนซ์ไหม ไม่มีก็ยังคงขี่สามล้อเหมือนเดิม เพียงแค่เราเปลี่ยนความคิดเท่านั้นแหละครับชีวิตเราเลยเปลี่ยน ท่านดูนะครับดูภาพนี้ชัดๆและท่านจะเข้าใจเลยครับว่าเครือข่ายกิฟฟารีนเนี่ยมันเป็นโอกาสของทุกคนอย่างแท้จริง เชื่อว่าตัวเองทำได้ไหมครับ ได้ไหมครับ พูดดังๆกับตัวเองครับดังๆครับหนึ่งสองสามดังๆครับคำว่าฉันทำได้ครั้งเดียวครับหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากตบมือตัวเองนะครับดังๆมันต้องเป็นไปได้ครับ ปัจจุบันนี้ผมก็เสียสละนะครับนิสสันเทียน่าราคาล้านเจ็ดให้กับภรรยาไป เราก็เสียสละอันยิ่งใหญ่มาขับเบนซ์ อี สองห้าศูนย์ครับราคาสี่ล้านกว่าบาท โอ้โหท่านคิดดูนะครับในเส้นทางเส้นทางเดิมที่ผมขี่สามล้อขายขนมหวานปัจจุบันนี้คนคนเดิมขี่เบนซ์ <laughs> สะใจไหม มันสะใจชีวิตเราเนี่ยนะครับมันสะใจจริงๆเพียงแค่คำคำนี้ครับฉันทำได้ฉันทำได้แหละครับมันเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่คือเบนซ์คันต่อไปครับ อยากแบบไม่มีหลังคา <laughs> ชอบขับไปแบบสบายๆอยากจะไปยิงนกตกปลาจะไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่เราอย่างเงี้ยเห็นไหมโอเคไหมเอาสองคนสองคนสองคนนะครับโอ้เท่มากเลยนะครับชีวิตนะมันสามารถฝันได้เมื่อเราฝันได้เราฝันเถอะครับ คนเราเกิดมาหนึ่งชาติแล้วนะครับถ้ามีโอกาสฝันแล้วเป็นความจริงได้แล้วเขาทำได้เราต้องทำได้แล้วตั้งใจเถอะครับเราเกิดเป็นคนหนึ่งชาติแล้วชาติหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เกิดเป็นคนหรือเปล่า ไม่รู้จะมีโอกาสเกิดเป็นนกเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นแมวเราก็ยังไม่รู้วันนี้เราเกิดเกิดมีโอกาสเป็นคนหนึ่งชาติแล้วตั้งใจเถอะครับทำให้จริงจัง จากบ้านเช่าเดือนละสามร้อยนะห้องนอนราวผ้าห้องน้ำห้องกินข้าวห้องครัวอยู่ห้องเดียวกันทั้งหมด วันนี้เรามีบ้านราคาหกล้านกว่าบาท ท่านดูครับ ชีวิต การเปลี่ยนแปลงนะคุณหมอท่านก็ให้เกียรติไปเยี่ยมบ้านนะครับนะตกแต่งบ้านใหม่ครับ นะ บรรยากาศและปัจจุบันนี้เราก็ได้เป็นบริษัทสมบุญทันชนกไดมอนด์คาวจำกัดไปเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมเป็นเจ้าของบริษัทแล้วนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าชีวิตของเราจะกลายเป็นเจ้าของบริษัทไปแล้วนะเห็นไหมชีวิตความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากโอกาสอย่างแท้จริงครับ ต่างประเทศขอเวลาหน่อยนะครับนิดเดียว ไปมาทั้งหมดยี่สิบกว่าประเทศนะครับประเทศแรกแอฟริกาใต้น่าไปเที่ยวมากครับถ้ามีโอกาสไปนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับสุดยอดของคนอารมณ์ดีสุดยอดของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับแล้วก็สุดยอดของบรรยากาศเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปพิชิตยอดเขาจุงฟาวนะ ประเทศอิตาลีครับนะไปเห็นหอ เอ็นปีซ่า นะครับแล้วก็ไปเมืองเวนิสนะเมืองเวนิสของอิตาลีเขานะครับอิตาลี ไปที่ญี่ปุ่นเห็นไหมครับญี่ปุ่นก็ไปภูเขาไฟฟูจินะครับไปหลายที่ไปหลายแห่งไปชมดอกซากุระนะไปนั่งรถไฟที่มีความเร็วสูง นะไปกินปลาดิบนะครับปลาดิบที่ญี่ปุ่นอร่อยมากครับ ไปที่อเมริกาอเมริกาก็ขึ้นไปที่ตึก Empire State นะครับไปชมเมืองนิวยอร์กทั้งเมืองเลยนะครับเรามีโอกาสได้เห็นบรรยากาศมากมายนะครับไปดู บรรยากาศการถ่ายหนังที่ถ่ายไอ้แมงมุมสไปเดอร์แมนนะครับที่ก็ชอบปีนตึกกันนะครับเนี่ยคือบริเวณแบบนี้เลยนะครับเรามีโอกาสได้เห็นทั้งหมดเลย นะครับไปถ่ายรูปกับเทพีแห่งเสรีภาพนะครับ ไปที่ไหนบ้างไปที่แคนาดาไปชมน้ำตกในแองการานะครับน้ำตกเขาเรียกว่ามหาน้ำตกสวยงามมหัศจรรย์ที่สุด และประเทศรัสเซีย นะครับอันนี้ก็คือประเทศที่เก่าแก่นะครับถือว่าเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจในอดีตนะครับไปชมปืนใหญ่พระเจ้าซาไปชมต้นไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากมายครับมหาปราสาทราชวังเขาอลังการงานสร้างจริงๆไปที่ดูไบ นะครับ ดูไบก็ถือว่าเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยมากนะครับเรามีโอกาสได้ไปเห็นโรงแรมคืนละเป็นล้านต่อเดือนนะครับมีโอกาสได้เห็นอูฐคอยาวนะครับมีโอกาสได้ไปวาดลวดลายนะครับที่หาดทรายประเทศดูไบ เห็นไหมครับถ้าเราไม่ทำธุรกิจนี้จะมีโอกาสขนาดนี้ไหม นะไปที่ฝรั่งเศสนะไปชมหอไอเฟลที่เราเห็นในหนังสือกันนะครับ แต่วันนี้เราได้มีโอกาสได้ไปเหยียบได้ไปยืนถ่ายรูปนะที่เดียวกับเนี่ยพลอยเชอร์มาเลยเห็นไหมที่เดียวนะครับเห็นไหมครับชีวิตเรานะครับมันเกิดจากการที่เรากล้าคิดแล้วก็กล้าเปลี่ยนเท่านั้นเองครับเราจึงมีวันนี้ นะไป ชมพระราชวังแวร์ซายน์นะครับที่ประเทศฝรั่งเศสสวยงามมากครับไปที่เนเธอร์แลนด์ไปชมดอกทิวลิปนะครับ ดอกทิวลิปก็สวยงามมากครับประเทศเนเธอร์แลนด์นี่เป็นประเทศที่โรแมนติกเช่นกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่บรรยากาศดีมากครับนะดอกทิวลิปเขาสวยงามมากครับ นะกังหันโบราณนะครับสมัยก่อนนะครับที่เนเธอร์แลนด์ไปที่เบลเยียม เบลเยียมเราก็ไปชมอนุอนุสาวรีย์เด็กฉี่นะครับในฐานะที่เด็กคนนี้ไปฉี่รถชนวนระเบิดแล้วระเบิดไม่ระเบิดเมืองครับได้เป็นวีรบุรุษแบบไม่ตั้งใจนะครับก็ได้ไปเห็นวีรบุรุษเด็กฉี่นะครับที่เบลเยียมนะเราก็เลยไปทำท่าเด็กฉี่ให้เขาดูนะครับ แล้วก็ไปที่ฮ่องกงให้ลูกสาวกับแฟนไปนะครับสิงคโปร์นะครับไปชมสิงโตพ่นน้ำโอ้โหอลังการประเทศนี้สะอาดสะอ้านมากครับ นะไปพระราชวังเคียงบ็อกนะครับจุดถ่ายรูปมีหลายที่ครับสวยงามมากนะที่เกาหลีนะครับหิมะตกด้วยนะแล้วล่าสุดนี้ก็เพิ่งกลับจากปักกิ่งครับประเทศจีน นะครับถือว่าเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจแล้วตอนนี้ผมว่าเขาสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้อลังการจริงๆนะครับเราไปเห็นกำแพงเมืองจีนเนี่ยสมัยเมื่อ สามพัน ปีก่อนเนี่ยเขาทำได้ยังไงครับนะยิ่งใหญ่มากนะครับนี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา มนุษย์สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆนะครับเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆกิฟฟารีนไดมอนด์แกนท่านทำได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ตบมือดังๆครับ มันไม่ยากหรอกครับแปดถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับสมบุญ แดงรอดเดินทางไปเยอรมันออสเตรเลียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วครับ ไปอีกแล้วเที่ยวเถอะครับมีโอกาสเที่ยวเราเที่ยวเลยครับอิ่มดีจังสตังอยู่ครบ ใช่ไหมครับเป็นสโลแกนของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จรีบทำนะครับเพราะว่าคุณหมอท่านให้โอกาสกับพวกเรานะครับประสบความสำเร็จแล้วท่านต้องให้โอกาสกับตัวเองด้วยนะครับ เป้าหมายผมต่อไปครับคือ Diamond Crown Paradise ครับ แน่นอนครับเราสร้างทีมงานขึ้นมาใหม่อีก สองสาม สายนะครับนี่คือสายนี้ตำแหน่งวีนัสแล้วนะครับตอนนี้ประสบความสำเร็จไปประเทศฮ่องกงนะครับทำธุรกิจเพียงแค่ห้าเดือนนะครับประสบความสำเร็จไปประเทศฮ่องกงครับนี่คือสายเพื่อนผมเองครับคุณธนพัฒน์งามทวีและคุณรพัฒน์ระดาแพเนียมนะครับ อีกสายหนึ่งครับมาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะครับคุณสุเอ่อคุณสุวิชาดาคุณอนุวัฒน์บุญใหญ่นะครับนี่ก็เป็นทีมงานเป็นเจ้าของคาแคร์นะครับก็ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจนี้แล้วประสบความสำเร็จนะขึ้นตำแหน่ง Gold Star ขึ้นตำแหน่ง Mercury แล้วก็เดี๋ยวนี้ขึ้นตำแหน่งจูปิเตอร์นะครับมีทีมงานประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือสองสายใหม่นะครับที่เรากำลังสร้างและเชื่อนะครับว่าเป็นไปได้นะครับเพราะเราตอกย้ำความเป็นไปได้ให้กับ downline เราอย่างสม่ำเสมอ ท่านครับ ผม ใช้เวลามาพอสมควรนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดี อยากให้ทุกท่านนะครับให้กำลังใจกับตนเอง นะชีวิตเราเนี่ยมีโอกาส ที่จะทำธุรกิจที่ดีมีโอกาสที่จะสานฝันให้กับ คนรอบข้างครอบครัวของเรานะคนที่เรารัก เราคือคนหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจทำธุรกิจนี้นะครับท่านต้องเป็นมืออาชีพท่านต้องจังตั้งใจที่จะทำ ทำอะไรทำให้จริงทำให้จังครับแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับท่าน ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ไม่ใช่เรื่องยากครับขอให้ท่านตั้งใจครับเพราะกิฟฟรีนให้โอกาสกับทุกคนเป็น Diamond Grand Paradise ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ The Hero คนเก่งของเราในวันนี้นะคะ ได้ฝากทิ้งท้ายไว้ค่ะว่า ถ้าคุณผู้ชมเริ่มมีความคิดในแบบที่คนที่ประสบผลสำเร็จคิด ก็จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมสามารถก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราหมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามเคล็ดลับในการทำงาน แล้วก็แรงบันดาลใจดีๆได้จากรายการ The Hero ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ